สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ คลิปนี้ก็เป็น ตัว อี พี ที่สี่นะครับในตัวของนะครับเป็นกิ้งก่าคาเมเลียนนะครับผมนี่ครับ S W A W A S A นะครับผมสวัสดสวัสดสวะสวัสดนะครับสวะ สักอย่างนะครับผมก็ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นฉลองครบรอบสิบปีนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมเราจะไปแกะดูนะว่า ตัวที่สี่เนี่ยเราได้ตัวไหนนะผมตอนได้ไปนะผมสรุปคือตอนนี้เราได้ตัว Secret ศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์สองนะผมมาแกะกันเลยครับ นี่แกะมาแบบนี้นะครับผม ด้านในมีตัวเชื่อมฐานมาให้ครับผมนี่ ตัวนี้ก็น่าจะเอาไปประกบกับตัว ที่เป็นตัวศูนย์สองนะครับ ตัวกิ้งก่านะครับ หัว หัวแบบนี้ก็ ถ้าไม่ ตอนนี้เราได้ศูนย์สี่ใช่ไหมครับก็เหลือศูนย์สาม ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะครับ มาแกะกันเลยครับ มาดูผมเราได้ตัวอะไรผมเป็นตัวศูนย์ห้านะผมที่เราได้ นี่ ตัวยานศูนย์ห้าก็ลักษณะจะเหมือนตัว ศูนย์สี่นะครับ ตัวกิ้งก่าอยู่ทางด้านใน ขอแกะดูนะผมตัวกิ้งก่านี่ ตัวคาเมเลียนนะครับ นี่ครับตัวนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้ใส่ชุดนักบินอวกาศนะเพราะว่าตัวที่ใส่ชุดเนี่ยจะมีตัวศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ตัวศูนย์ห้ากับหกเนี่ยไม่ใส่นะครับส่วนเจ็ดกับแปด เจ็ดใส่ ตัวแปดก็น่าจะใส่เหมือนกันนะครับผม นี่ตัวกิ้งก่าครับผมนี่น่ารักดีนะผมตัวยาน นี่มาให้แล้วก็ ด้านในครับผมนี่เป็นการ์ดเหมือนเดิมผมวิธีการประกอบแล้วก็มี คิว อาร์ code มาให้นะครับ ด้านในมีตัว นี้ผมเป็น เหล็กลวดมาให้นะครับแล้วก็ นี่ เป็นเสาอะไรสักอย่างนะครับ ต้องดูวิธีการนะผม นี่ครับตัวเสานี่คือเหมือนไซส์อ่าเหมือนใช้ เชื่อมกับตัว อันนี้จะวางเป็นเหมือนเป็นฐานของ ตัวโมเดลนะครับผม นี่ก็วาง เสียบด้านบนแบบนี้นะครับ นี่ นี่ แบบนี้หนุ่มแล้วก็เอาโมเดลตัวยาน ไว้ด้านบนนี่ครับผมโอเคก็ เอานี้ก่อนแล้วกันเรามาดูรายละเอียดของตัวคาเมเลียนตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับแขน ตัวนี้แขนขยับไม่ได้นะผมจะ fix มาเลยนะผมแล้วก็ ด้านหลังไม่ได้มีมีกระเป๋ามาให้ใส่ เป็น เสื้อธรรมดานะผมเสื้อฮูดนะครับผมเสื้อฮูดนะผมนี่ แล้วก็รองเท้าสีดำนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยผม รายละเอียด detail ลงสีมาดีผมไม่มีสีเลอะไม่มีเปื้อนนะครับผม ส่วนตัวยานนะครับ นี่ก็เป็นยานศูนย์ห้าเนี่ยลักษณะก็จะเหมือนยาน ศูนย์สี่นะครับผมนี่ก็ประกอบเข้าไป ยึดแน่นๆแบบนี้นะครับผม ตัวศูนย์สี่ตัวนี้กระจกก็ดีนะผมไม่มีตัวของ ถุงที่มามาติดนะครับ รายละเอียด detail เหมือนศูนย์สี่เป๊ะๆเลยนะครับผม นี่ตัวยานเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็รายละเอียดดีนะผมแยกสีมาดีสีไม่เลอะแล้วก็ไม่แตกไม่หักนะครับผม นี่ก็วิธีการก็ เสียบนะผมเข้าไป นี่แบบนี้ก็ จะได้เหมือนเป็นฐานมาครับตัวกิ้งก่าแล้วก็ตัวยานกับตัวฐาน นี่แบบนี้เลยครับผม เสานี่ครับเอาไว้ เสียบแต่ว่าน่าจะเสียบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีชุดอวกาศนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปที่ อี พี ที่สี่เนี่ยผมก็เราเปิดได้เนี่ยเป็นตัวกล่องสุ่มที่ห้านะผมก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ตัวยานจะเหมือนกับตัวที่สี่เลยนะผมเท่าที่ดูเนี่ยเหมือน ทั้งหมดนะผมสาม สี่ ห้า หกเนี่ยตัวยานน่าจะเหมือนกันแล้วก็จะแตกต่างกันที่ตัว คาเมเลียนนะผม ตัวนี้ผมมีชื่อว่า เมนทรอสนะผมตัวนี้ตัวที่ห้าครับผมชื่อเมนทรอส ก็ ประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมก็จากไปกับ อี พี ที่สี่นะครับในตัวที่ห้าไว้เจอกันในคลิปหน้าผมมาคอยติดตามชมกันต่อนะครับไปนะครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ